ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អាន สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน โดยดิฉันรองศาสตราจารย์ประยูร ทรงศิลป์ก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะ สำหรับในวันนี้คงไม่ต่อเนื่องกับคราวที่แล้วที่เรื่องของคลอดบุตรและทำหมันเผอิญว่ามีอาการเจ็บป่วยอย่างหนึ่งที่ลืมบอกท่านผู้ฟังไป ก็คือวันนี้ดิฉันเป็นแผลในปากค่ะ เยอะแยะเลย นึกขึ้นได้ว่าการเป็นแผลในปากนี้ก็เป็นกันมากมายหลายคนอาจจะเพราะรักษาสุขภาพไม่ดี เช่นอดนอนมากๆเนี่ยก็จะเกิดเป็นแผลในปากซึ่งเกิดจากอาการร้อนในได้นะคะ วันนี้ก็ขอนำคำว่าแผลในปากมามอบให้กับท่านผู้ฟัง คือแผลที่เกิดจากอาการร้อนในเนี่ยนะคะ ภาษาเขมรออกเสียงแผลในปากนี้ว่าโปงบากหมวด โปงบากหมวด แปลว่าแผลในปาก เป็นการรวมคำสามคำเข้าด้วยกันนะคะท่านผู้ฟัง คำว่าโปงคำว่าโปง โปงแปลว่าไข่ค่ะ รวมเข้ากับคำว่าแบก แบก แปลว่าแตก และคำสุดท้ายคือคำว่าหมวด หมวด แปลว่าปาก โปงแบกหมวด โปงแบกหมวด ถ้าแปลตามรูปแปลว่า ไข่แตกปาก ไม่รู้แปลว่าอะไรนะคะ ไข่แตกปากนะคะ โปงแบกหมวด หมายถึงแผลในปากที่มันเป็นวงกลมๆเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่คล้ายกับไข่นะคะ แล้วก็มันแตกอยู่ในปากนะคะ ซึ่งแปลตามรูปศัพท์ว่าไข่แตกปากก็คือไข่มันแตกอยู่ในปากนะคะ ตุ่มพองๆนี่แตกอยู่ในปาก ถ้าจะบอกว่าฉันมีแผลในปาก ฉันมีแผลในปาก เคียวเมียนโปงบากหมวด เคียวเมียนโปงบากหมวด ฉันมีแผลในปากนะคะ ถ้ามีแผลในปากกินข้าวลำบากมาก ลำบากจริงๆนะคะ เจ็บไปหมดแล้วค่ะท่านผู้ฟัง เบอร์เมียนโปงบากหมวด ปีบะยำบายนะ เบอร์เมียนโปงบากหมวด ปีบะยำบายนะ ถ้ามีแผลในปากกินข้าวลำบากมากนะคะ เขมงยุ้มปีปรัวเมียนโปงบากหมวด เขมงยุ้มปีปรัวเมียนโปงบากหมวด เด็กร้องเพราะมีแผลในปาก ភាពមិនល្អក៏អាចមានពងបែកមាត់បាន បើសុខភាពមិនល្អក៏អាចមានពងបែកមាត់បាន ถ้าสุขภาพไม่ดี ก็อาจมีแผลในปากได้ อีกสักประโยคหนึ่งนะคะท่านผู้ฟังสุดท้ายแล้วค่ะ ท้ายแล้วค่ะ បើអ្នកមានពងបែកមាត់អ្នកនឹងឈឺក្នុងមាត់ច្រើនថ្ងៃ បើអ្នកមានពងបែកមាត់អ្នកនឹងឈឺក្នុងមាត់ច្រើនថ្ងៃ แปลว่าถ้าคุณมีแผลในปาก คุณจะเจ็บในปากหลายวัน แผลในปาก โปงแบกหมวด โปงแบกหมวด แปลว่า แผลในปากค่ะ ค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน โปรดติดตามรายการนี้ในต่อไปอีกนะคะ จ้าสุขสบายจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา